สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอสิบแสน วันนี้สอสิบแสนจะมาขออวยพรย้อนหลัง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ ไทยครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่น การงานก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ วันนี้สอสิบแสนก็ได้มาทำงานเป็นวันแรกแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาไลฟ์สด ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการพูดคุยกันอยู่ช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ขอเคลียร์งานสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดคุยย้อนหลังนิดนึงนะครับ สิ่งที่สอสิบแสนมีความตั้งใจในการทำช่อง ตั้งแต่แรกแล้วว่าการเข้ามาช่วยเหลือลุงและป้า ก็เพราะว่าเราเห็นครอบครัวหนึ่งถูกรังแกนะครับ สิ่งไหนที่พอหยิบยื่นช่วยเหลือได้เราก็จะหยิบยื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เห็นภาพบรรยากาศหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้น ก็อยากจะพูดจะคุยในส่วนที่บางสิ่งบางอย่าง เอฟ ซี อาจจะยังยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับ หรือว่าคนที่ทำดีบางครั้ง ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ อย่างคุณอนุวัฒน์นะครับ ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือลุงช่วยเหลือป้ามาตลอดเวลา มีอะไรก็คอยเป็นที่ปรึกษานะครับ บางเวลาก็เป็นตัวแทน บางเวลาก็ไปประสานงานเรื่องราวต่างๆ ซึ่งสอสิบแสนก็พอที่จะรับรู้รับทราบบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะครับ ไม่ใช่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าคุณอนุวัฒน์เองก็บางครั้งการไปทำธุระหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นก็ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำไลฟ์นะครับ เพราะว่าคุณอนุวัฒน์เองก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์ในกิจกรรมที่ตัวเองได้ไปรับหน้าที่มอบหมายนะครับ การที่เป็นตัวแทนไปมอบกระเช้าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลก็เป็น ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ การที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่ ผู้ปกครองท้องถิ่น ซึ่งส่วนมากประชาชนชาวบ้านชาวช่อง ก็จะให้ความนับหน้าถือตาให้ความเคารพ กับเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.หรือว่าเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลในการปกครองชาวบ้านนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมเป็นโอกาสที่ดี ไปมอบกระเช้า ซึ่งก็เป็น กระเช้าที่ เอฟ ซี ที่มอง เห็นเรื่อง พวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ได้มอบให้ทางคุณวัฒน์เป็นตัวแทนไปมอบให้ นายกนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็มีการไปมอบไข่นะครับไปมอบไข่ให้กับชาวบ้านซึ่ง ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นการ เชื่อมสัมพันธไมตรีกับชาวบ้าน ในโอกาสที่เหมาะสมในโอกาสที่จำเป็นนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสอสิบแสนก็เคยพูด ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับตั้งแต่ที่ลุงเริ่มย้ายไป อยู่ที่ บ้านจำปาดง ก็ได้พูดได้คุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ว่าเรามาอยู่กับ คนต่างถิ่นช่วงนั้นก็ก็ถือว่าเป็นคนต่างถิ่นเป็นคนแปลกหน้าอยู่นะครับ เราไปได้พึ่งพาอาศัย ก็ ค่อยเป็นค่อยไปในการที่จะเข้าไปสานสัมพันธ์ เข้าไปทำความรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าไป ช่วยเหลือกิจกรรม เข้าไปสร้างกิจกรรม แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาก็ค่อยเป็นค่อยไป ก็มีการพัฒนาการ ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งสอสิบแสนเองก็มองถึงเรื่องพวกนี้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ขอส่งเสริมสนับสนุน ชมเชยนะครับว่า ในเมื่อคนทำดีแล้วเราก็ต้องยกย่องนะครับยกย่อง ว่าสิ่งที่ ทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดี คนที่ทำดีก็จะได้มีกำลังใจ ในการที่จะ ร่วมมือร่วมใจในการที่จะทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณคุณอนุวัฒน์นะครับที่เป็นตัวแทนให้ เอฟ ซี ในการไปมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ไทยนะครับ ก็ไปอวยพรให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะครับ งานกิจกรรมต่างๆที่ลานปู่ช่วงสงกรานต์ก็มีมีกิจกรรมที่ การเล่นกีฬามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นการสนุกสนานกันนะครับ ก็เป็นสิ่งสิ่งที่ดีมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นการรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีวันสงกรานต์ของไทยนะครับ ได้ชมได้เห็นแล้วก็มีความปิติยินดีในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ลานปู่นะครับ ก็ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเพราะว่าประเพณีสงกรานต์ประเภทของประเทศไทย ก็ดังไปถึงทั่วโลกนะครับ คิดว่าในอนาคตข้างหน้า ก็น่าจะมีการ มีญาติพี่น้องมี เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการจัดปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งที่หลายๆครั้งที่ผ่านมามันก็เป็นการริเริ่มเป็นการเริ่มแรกของปีแรกนะครับ คิดว่าในอนาคตในอนาคตข้างหน้าก็ คงจะมีการ มาร่วมสนุกสนานกันกับชาวบ้านมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็คอยเป็นกำลังใจให้ปู่ให้ให้ลุงให้ป้าให้กับยูทูบเบอร์ที่อยู่กับ ลานปู่นะครับ มีสิ่งใดที่คอยสนับสนุน ก็คอยสนับสนุนนะครับ ที่ดีที่สุดก็คือ ไปชมแล้วก็ไปดูโฆษณาให้ ยูทูบเบอร์แต่ละช่องนะครับไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นการส่งเสริมให้กำลังใจ เป็นการสร้างรายได้เกิดขึ้น ในการทำช่องของยูทูบเบอร์ แล้วก็ สินค้าของลุงป้าก็สนับสนุนด้วยนะครับสวัสดีครับ